สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องน้อยยมเพชรอีกแล้ว วันนี้ก็จะมาทำเรื่อง แม่เลี้ยงใจร้าย เย่เย่ไปดูกันเลย โอ้ยทำงานบ้านเสร็จแล้ว ไปหาแม่เพื่อไปขอขนม เอ้ยเพื่อไปขอ เพื่อไปขอตังมาซื้อขนมดีกว่า เอาสัก5 บาทก็คงดี โอ้ร้านแม่ขายดีจัง คุณแม่ค่ะ ว่าไง คุณแม่ค่ะ ว่าไง หนูขอตังค์ได้ไหม ไม่ได้ แต่แม่ก็ร้านขายดีอยู่นะ ก็บอกว่าไม่ได้ไง ไอ้ลูกเนรคุณ ไม่กินแล้ว อุ้ยผิดด้าน ไม่ได้กินแล้ว ซื้อเงินออม ซื้อเงินจากออม ซื้อเงินที่ ออมไว้ดีกว่า ไหนดูซิ อุ้ย เดี๋ยว YouTube หาว่าทะลึ่ง ไหนดูซิ ว่ามีกี่บาท โห มี100 บาท ไปซื้อแล้ว ไปเอาเงิน ไปให้แม่ดีกว่า แม่วางเงินไว้เพราะว่า เขาไว้ได้มา1,000 บาทเลย นั้นน่ะ เพราะว่าบ้านแม่น่ะ เฮ้ยเพราะว่าห้องแม่วางเงินไว้ อีโนอีเนแฮม แม่ก็จำไม่ได้ว่าวางเงินไว้ ทุกคนตรงนั้นไม่เกี่ยวนะไอ้ที่นอนตรงนั้นเราไม่เกี่ยวนะ เรากำลังจัดแล้วเขาไม่ยอมไปกับเราเราก็เลยตีเขา เสื้ออุ้ยไปหาเจมม่าก่อน ไปหาเจมก่อน ชื่อเจมไปหาเจมก่อน เจม ว่าไง ทำอะไรอยู่หรอ อ๋อกำลังทำงาน แต่ว่าสัตว์เลี้ยงของฉันน่ะมันหายไปเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียว โอเค เดี๋ยวฉันทำให้ อยู่ไหนนะ อยู่ในบ้านหรือเปล่า ไม่อยู่ เอ๊ะ หรือเปล่า อุ้ยเจอแล้วหนึ่ง สองตัว อุ้ย เดี๋ยวต้องไปยืมอันนี้ของเจม เจมมีที่ไอ้ที่มันบินได้ไหมมีเอาไป นี่ไงได้แล้ว นี่ ห้องนอนแม่ตรงนี้ ว่าแล้ว สี่ตัว อุ๊ย นี่ไง ห้าตัว 6 ตัว 10 ตัว 8 ตัว 9 ตัว อีกตัว ท้ายอยู่ข้างบนเลยเหรอเนี่ย10 ตัว กัน ไปฉัน ขอบคุณนะที่ให้เงินเราอุ้ยมี2,000เลย ไปตลาดดีกว่า เฮ้ย ไปงานอนุสาวรีย์ดีกว่า เพราะว่าเราอ่ะก็อยู่จังหวัดหนองคายนี่บ้านก็อยู่ในเมือง อู้ดีจังเลย โอ๊ยจอดรถไปเนี่ยเลย อุ๊ยอะไรอ่ะ ไหนลองแห่ดิ ทาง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  อย่างแรกเข้าวัดก่อน จริงๆมันไม่มีวัดอยู่ใกล้ งานอันนี้นะ แต่ว่าเราแค่อยากทำเฉยๆมาไหว้พระกัน ทำอีกรอบ เพราะว่าถ้าทำสองรอบจะดีนะ เนี่ย เอาน้ำแข็งใส เอาอะไรดีจ้าหนู เอาน้ำแข็งใสสีแดงค่ะ อันนี้ เหมือนหนู เหมือนหนู ใช่ไหมวะเนี่ย กิน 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 แล้วก็บ้าข้างกิน แล้วก็บ้าโอ้ยได้สีแล้ว <laughs> ทุกคน โอเค กินน้ำแข็งใสแล้ว เอ้า แล้วแม่ค้าหายไปไหนอะ ร้านไหนที่ไม่มีแม่ค้าแสดงว่า แม่ค้าคนใดคนหนึ่งเนี่ยแหละต้องไปอยู่ ตรงนั้น เอาอะไรอีกเดียว เอาใส่ไหมนะกัน เอาใส่ไหมนี้ค่ะ โอเคครับอร่อยอ่ะ อะไรอ่ะ ปลาหมึกครับ ปลาหมึกย่าง ใช่ไหมเนี่ยโอ้ปลาหมึกย่าง เอาปลาหมึกย่างที่หนึ่งครับโอเคครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ค่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ๊ยปลาหมึก เฮ้ยอันนี้ก็ปลาหมึกย่างแสดงว่าอันนั้น หมึกย่าง ส่วนอันนี้ปลาหมึกยักษ์ย่างเหรอเนี่ย อันนี้ค่ะ คุณที่ใช้บริการครับ การสิไม่ใช่การ ไม่ซื้อดีกว่า เอาอะไรดีอ่ะ อันนี้อะไรเหรอคะ เดี๋ยวก่อน แพนเค้กเหรอคะ เพราะเราไป search มา เพราะเราไปถ่ายรูปมาแล้วเราก็ไปแปล เอาที่หนึ่งค่ะ โอเคครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับค่ะ อันนี้อะไรเหรอคะ เป็นหางหูรูปแบบ ใหม่ค่ะ อ๋อ เป็นแบบไม่ใช่แบบสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เป็น แอปเปิลค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ เอาที่หนึ่ง ขอบคุณค่ะ เอ้ย อันนี้ ถุงเท้าเหรอเนี่ย จริงๆมันเป็นถุงเท้านะ แต่ว่าเราจะเรียกว่ากล้วยปิ้ง เอากล้วยปิ้งที่หนึ่งค่ะ ค่ะ อันนี้เราใช้ เอาหมดร้านเลยนะ เต็มแล้ว นี่กินหมูปิ้งก่อน แล้วก็อันนี้ อิ่มเลย ซื้อหมดแหละ อุ๊ย ใต้เบาะมีเอ้ย ตรงตะกร้ามี ถุงด้วยใส่ถุงแล้วกัน โอ้ย ถุงใหญ่นะเนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวจะจิ้มว้า ทุกคนเห็นปะเราลงมาแล้วก็ปัง เฮ้ย ผิดร้านเว้ย เอ้ยเออถูกแล้ว จอดจักรยานไว้ไหนเนี่ยจอดนี่แม่ก็ว่า จอดเนี่ยแหละหลบแม่ แต่แม่ก็เห็นเนี่ยแต่แม่ก็เห็นตะกร้าจักรยาน ได้ของมาเยอะเลย ไปเก็บในห้องก่อน เงินเหลือเท่าไหร่อ่ะ อ๋อ เหลือ 500 โอเค ชึบ เดี๋ยว เฮ้ย ทำอะไรดีเนี่ย อ๋อ วาง เอาของไปไว้ในตู้เย็นก่อนเดี๋ยวบูด เอาอันเนี้ยเนี่ยแหละออกมากิน อร่อยอ่ะ อันนี้ด้วย ยำยำยำ หางหมูริ้วอร่อยนะเนี่ย ดูติ๊กต็อกดีกว่า เปิดทิ้งไว้เนี่ยแหละ นอน ก็ขอกราบทุกคนที่ดูจนจบนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บายบาย